จุงกะแมวบองประโอนก็กรุบเคลียเนาะวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมิวนะคะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะสามีก็เลยหางานให้ทำจ้าให้มาทำความสะอาดโซฟานะคะก็ถูๆขัดๆไปนะคะดูดฝุ่นนะเพราะว่าฝุ่นเยอะมากเลยส่วนสามีนะคะก็มาขัดกระเบื้องจ้าที่เป็นตรงสีดำๆนะคะเขามาขัดนะคะเพื่อนๆค่ะก็หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะเราก็เอากระเป๋านะคะไปเก็บที่โกดังนะคะ โกดังของพวกเรานะคะที่เก็บของนั่นเองจ้าแล้วก็จะไปเดินออกกำลังกายด้วยนะคะ นี่เลยจ้าหิมะก็เริ่มละลายแล้วนะคะ แต่ก็ลื่นมากๆเลยนะคะเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยใสๆนะคะ เงาๆเนาะมันลื่นนะคะสามีก็แบกกระเป๋าไปแล้วอันนี้เป็นกระเป๋าที่เราแพ็คกลับไทยนะคะเป็นเสื้อผ้านะคะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะจะเอาไปให้น้องๆนะคะเปิดแจกเด็กๆอะไรเงี้ย ก็เอาไปเก็บที่โกดังนะคะเป็นห้องเก็บของนะคะของ ที่บ้านเรานะคะนี่เลยจ้าตรงนี้นะคะเขาจะทำด้วยเหล็กนะคะเพื่อนๆพวกหินอะไรอย่างงี้เนาะสามารถ สามีบอกว่าถ้าในอนาคตนะคะเกิดสงครามหรือว่าระเบิดอะไรเงี้ยนะคะสามารถมาอยู่ที่นี่ได้นะคะนี่เป็นหลุมหลบภัยของเราเลยนะคะ เขาก็จะเป็นล็อกๆนะคะของแต่ละห้องนะคะนี่ก็จะเป็นของห้องเรานะคะเห็นไหมที่มียางรถยนต์นะคะของเต็มเลยนะคะส่วน ห้องนี้นะคะเป็นห้องหนึ่งเนาะโล่งมากเลยนะคะเขาไม่ได้มีของอะไรเอามาเก็บเนาะเห็นไหม ก็จะเป็นล็อกๆเขาจะล็อกกุญแจไว้นะจ๊ะ ข้างในนะคะก็จะ มีถังนะคะเก็บน้ำให้ด้วยนะคะเพื่อนๆเวลาเกิด สงครามในอนาคตอะไรเงี้ยเนาะถ้ามีนะคะก็มาอยู่ในนี้นะคะสามารถดื่มน้ำได้นะคะแล้วมีเครื่อง ออกซิเจนด้วยนะคะเพื่อนๆถ้า เหมือนให้ระบายอากาศอะไรเงี้ยเห็นไหมนั่นนะคะอยู่ข้างในเนาะสามีก็เนี่ยมิวนะคะไม่เคยเข้ามาเลยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เข้ามาด้านในเนาะมีแต่สามีนะคะบอกว่ามาเอา ของอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยเข้ามาเลยสามีก็มาแนะนำนะคะ พอดีจะไปเดินออกกำลังกายเขาเอากระเป๋ามาเก็บก็เลยแวะมาดูว่าเป็นยังไงนะคะนี่ครั้งแรกเลยนะคะที่เข้ามาเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยแนะนำเรานะคะเห็นไหมจะเป็นล็อกๆนะคะของแต่ละห้องเนาะเขาก็จะล็อกไว้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เลยจ้าก่อนที่เราจะออกไปแล้วก็ปิดไฟก่อนนะคะสามีนะคะเป็นผู้ดูแลต่างๆที่บ้านเรานะคะเหมือนพวกเอกสารอะไรเงี้ย ก็ได้เงินเดือนไม่รู้เท่าไหร่นะเดือนละ100 ยูโรมั้ง ปีนึงหรือว่าเดือนนึงนี่แหละเดือนละ100 ยูโรไม่แน่ใจนะคะ ก็เขาเลือกให้ดูแลพวกเอกสารต่างๆเวลา ประชุมอะไรเงี้ยนะคะสามีเป็นคนจัดการเนาะแต่เขานะคะก็ไม่อยากจะดูแลแล้วนะคะเพราะว่าที่นี่เรื่องมากนะเพื่อนบ้านมีปัญหาอะไรเงี้ยเนาะ จัดเวรทำความสะอาดหิมะอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ทำนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะเขาก็เลยขี้เกียจดูแลแล้วนะคะ ปีนี้นะคะน่าจะเดือน มิถุนากรกฎาน่าจะเลือก ให้เลือกใหม่นะคะว่าใครเป็นคนดูแลสามีก็ไม่อยากจะอยู่นะ <laughs> เพราะว่าไม่อยากจะประชุมเนาะ พรุ่งนี้เข้ากะเช้า แล้วก็ เข้ากะบ่าย จนถึงวันอาทิตย์เลย ละเอียดอะ ตอนนี้ก็ หมิวนะคะ อาจจะขึ้นบ้านใหม่เนาะ ตอนแรกว่าจะจัดเล็กๆนะคะ ตอนนี้คิดว่าจะเอาโต๊ะจีนสัก10โต๊ะ แล้วก็จะไม่เอาหมูเพื่อนนะว่าเหมือนตอนแรกว่าจะเอาหมูเพื่อนเนาะ1ตัวเนาะคิดไปคิดมาซื้อของ ซื้อหมู ซื้ออะไรต่างๆเนี่ย หมดไปก็เท่าๆกับเอาโต๊ะจีนเลยอะ่ะก็เลยคิด ว่าจะเอาโต๊ะจีนสัก10โต๊ะนะคะ ตอนนี้คุยกับสามีเนาะสามีบอกว่าโอเค แล้วก็ มีจองรถแห่ไปนะคะเป็นรถแห่ แบบ เหมือนรถแห่มินินะคะเหมือนแบบ แถวๆบ้านเพื่อนนะคะ ก็เอามาเปิดสัก4ชั่วโมง แค่นั้น <laughs> เอามาเปิด เพลง เขารับแถวๆบ้านอะรถแห่เหมือนรถอีแตนอะแต่เขาดัดแปลงเป็นรถแห่เปิดเพลงอะไรเงี้ยรถแห่นะคะ เดือนหน้าแหละจะแต่ยังไม่รู้เวลานะคะว่าจะ เอายังไงเนาะแต่วันอะวันที่20พฤษภา แต่เรื่องเวลา ต้องรอไปถาม อาจารย์อีกนะคะอาจารย์ภาษาเขมร ยังไม่กลับบ้านนะคะเพื่อนๆ สามีเดินอ้อมมาฝั่งนี้อีกนะคะ ประมาณ30นาทีแล้วนะคะ ที่เดินมาเนาะ เมื่อเช้ากินข้าว เมื่อวานหิวมากตอนกลางคืนเนาะตื่นเช้ามา เอาเนื้อวัวนะคะไป เข้าหม้ออบลมร้อนนะคะแล้วก็กินกับข้าว สามียังไม่ได้กินอะไรเลย กินแค่โยเกิร์ตไปเมื่อเช้า โอ้ตะเงียเสื้อนี้นะคะซื้อมาตั้งแต่จนขาดแล้วนะคะซื้อมาจากพัทยาตอนที่ บินมาฟินแลนด์ครั้งแรกเลยนะคะซื้อมา1,300 1,200ค่ะใช้แบบ 4-5 ปีแล้วนะคะนี่ ทนมากเลย แต่ตรงข้างล่างอ่ะสีมันลอกแล้วเห็นไหมเนี่ย ลอกแล้ว ยังไม่เคยซักเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ฟินยังไม่เคยซักเสื้อกันหนาวเลยมีแต่เอาไปผึ่งแดด เวลาเย็นๆเงี้ยเอาไปไว้นอกบ้านนะคะ ตอนนี้ข้ามสะพานมาแล้วนะจ๊ะ นู่นนะคะเราเดิน ตั้งแต่นู่นนะคะ อ้อมมาฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้ ไปเหนื่อยแล้ว ที่ฟินแลนด์นะคะ จะเลือกตั้ง เดือนหน้าหรือเปล่า Koska tämä? Ääni, mikä se? Koska?
Mikä?
Tämä.
Ensi kuussa.
เดือนหน้านะคะเพื่อนๆเลือกตั้ง นายก เหมือนบ้านเราเลย นะเขาก็จะปิดป้ายตามเสาในเหลืองๆนั่นน่ะ มิกะว่าจะไปเลือกตั้งอยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใคร เลือกตั้ง หมิวยังไม่เคยไปเลือกเลยตั้งแต่มาอยู่ฟินนะคะ ยังไม่เคยไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งเลย พอวันหยุดเหมือนเราทำงานเช้าใช่ไหมกะเช้า พอเราหยุดเราก็ตื่นตั้งแต่7 โมงเหมือน ไปทำงานเลยนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย ก็จะงีบหน่อยถึงบ้านก่อน ไปหางีบสักชั่วโมงหนึ่ง คอนโด เหมือนตะปูกเดอตอลตอลตอล <laughs> รู้ว่าเรานินทา <laughs> รู้ว่าเรานินทา โทรไปหากิโน่ เขาอยากได้ชุดอะไรนะ ทรงยังแบดอะไรนี่ เขาบอกว่า เรียกเขาเรียกอะไรสอนให้มันอะเรียกว่าแม่แม่มันก็ไม่ยอมเรียกเนาะเพราะว่าแม่มันอะ สอนมันจนชินว่าเรียกป้าป้าอะไรเงี้ย เพราะว่าให้เรียกแม่แม่ ให้เรียกหมิวนะคะว่าแม่อะไรเงี้ย มันก็ไม่เรียก มันอาย เขาอยากได้ชุดทรงยังแบดหมิวสั่งชุดยีราฟให้แล้วก็ ชุดตำรวจ เหลือชุดทรงยังแบดนะคะสั่งไป ไอตัวเล็กก็ประมาณ2 เดือนแล้วกลับหนูกลับไทยไปก็น่าจะ4 เดือนได้นะคะ ตอนนี้แก้มมันเริ่มออกแล้ว มันเริ่มดื่มนมเก่งนะคะ สั่งไปให้เลย10 กล่อง กินได้เดือน2 เดือน3 เดือน มันดื่มเก่ง เนี่ยบ้านเราก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะ นี่ Rivitalo นะคะภาษาฟิน เป็นบ้านเรียงแถวแบบนี้ ไอตอนที่เราฝึกงานดูแลคนแก่ตามบ้านเนี่ย ตรงนี้เราก็มานะคะ คนแก่ อยู่ตามบ้าน แล้วก็มา ให้ยาให้อะไรเงี้ย หัวหน้าที่ทำงานบอกถามว่านิพา ที่ฟินนะเขาจะเรียกชื่อหมิวว่านิพานะคะไม่ได้เรียกหมิวนะเรียก นิปานิปาอะไรเงี้ยเหมือนนิพาแต่เขาออกเสียงเหมือนบ้านเราไม่ได้หรอกว่านิพานิพาอะไรเงี้ย เขาออกไม่ได้แต่เสียงเขาจะเป็นเหมือน นิปานิปาอะไรเงี้ย เขาบอกว่า เธอไม่ไปเรียนต่อ เป็น lähihoitaja เหมือนผู้ช่วยพยาบาลเพื่อไปเรียนแบบให้ยงให้ยาอะไรเงี้ย หรือว่า ฉันขี้เกียจเอาตามตรงนะ ฉัน ไม่ชอบคิดเลข ไม่อยากคิดเลขพวกคำนวณอะไรเงี้ยเราโง่เลขอะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนเรียนมหาลัยสอบบัญชีได้เกรด 1อะ ซึ่งไม่ชอบนะคะ ก็เลยขี้เกียจทำงานก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะ เงินเดือนก็ต่างกันไม่เยอะ อยากทำงานละขี้เกียจเรียนนะคะ เห็นไหมหมิวมาอยู่ฟิน ตอนเรียนภาษาปุ๊บ1 ปี ทางที่ฟินอะทาง TE โทรมาเธอไปเรียนต่อ ว่าละมา ให้ไปเรียนต่อถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปเรียนสายอาชีพเรียนอะไรเงี้ย ให้ไปเรียนต่อสายหมิวว่าเธอไร้สาระไม่ต้องไปหรอก <laughs> โทรมาแบบโหเยอะมากเลย บอกว่าฉันไม่ไปฉันจะไปเรียน อมติ เขาก็โอเคถ้าฉันสอบไม่ติดฉันถึงจะไปเรียนว่าละมา หนูก็เลยบอกไปอย่างนี้นะคะ สรุปสอบติดก็เลยไม่ได้ไปเรียนเลย อยู่ฟินปีหนึ่ง เรียนภาษาปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียน สายอาชีพเลย เรียนสายอาชีพปุ๊บก็ได้งานทำงานเลยอะ ภาษาก็งูปลาปลานะคะ ไปเรียนรู้จากที่ทำงานเอา ทำงาน อยากทำงานได้เงินอะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ไปจ้านี่นะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วโกซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดใหม่ ได้ไม่นานปีที่แล้ว อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ไม่ต้องกลัวรถจะชนนะคะเขาเบรก ตั้งแต่เห็นคนเดินเนี่ยเขาเบรกตั้งนานแล้ว ปรืดให้เราข้าม ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ ให้คนข้ามก่อน ไม่เหมือนบ้านเรา ข้ามถนนอะไรเงี้ย น่ากลัวนะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินกลับบ้านก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศ รอบๆหมู่บ้าน ที่เราอยู่ นี่ ไปแล้วมิกะบ๊ายบาย
ไหนไหน
คิดถึงส้มตำ
อาหารไทย
ฮะ
อาหารไทย
คิดถึงอาหารไทย
ไทย
ฮะ
ไทยเกียรติไทย
มิกะซินาเม็ด
ฮะ
เป็ดปะ
ข้าวขาหมูส้มตำ
ฮะ
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู
อืม ต้มแซ่บ กระดูกหมู ห้องก็ให้กระดูกหมู
ต้มแซ่บกระดูกหมู
แต่หมู อ๋อ sitä. Minä muista enää.